สุพรรณวิศรุตลงมาแล้วนะครับพอที่วันชัย เอเวอร์ตัน วันชัย ไหลต่ออดิตชิงครับไหลไม่ได้วิศรุตข้ามมาหานิติพงศ์เอาลงพื้นได้มีแถวพันทำทางแล้วครับนิติพงศ์ ย้อนมาปกเกล้า บนไปทางซ้ายอดิตมีวันชัยไปแล้วครับไม่มีช่องให้ ย้อนใหม่เป็นสุพรรณบ้าง วิศรุต ซ้ายที่เอเวอร์ตัน วันชัย ไม่เสี่ยงเปิดก็จะเสียกันเข้ามาโดนสวนนะครับสุพรรณ จักรพันธ์ ก็รอให้บีจีกลับเข้ามาบีบแล้วครับเอเวอร์ตันบีจีขยับแล้วครับ ก็ไหลไปถึงปฏิวัติ ปัดพุ่งเลยครับเปอร์เซ็นต์พักได้พักแล้วนี่ของทางเปอร์เซ็นต์เลือกตัวนอกที่ปกเกล้าครับ ปกเกล้ามีคนเดียวมุมนี้มีแต่สีเหลืองน้ำเงินของบีจีเท่านั้นครับทางซ้ายเอ็ด นี่กับวันชัยแก้ให้อาทิตย์ได้กระชากแล้วอาทิตย์หาดูว่ากระชาก
ถึงเส้นหลังแล้วมาต่อมาซัดเองครับโอ้โห 1-0 นี่บีจีขึ้นทางทุกก็ขึ้นนำอย่างสุดสวยเลยครับโอ้โห
โอ้โหดูครับเลี้ยงเลาะมาเลยนะครับผู้ทำประตูชัย ใส่เมืองทองยูไนเต็ดครับใน เกมลีกให้กับทรู แบงค็อก ยูไนเต็ด เป็นการยิงในเกมลีกได้